สวัสดีค่ะ หมอมะปราง Amara Clinic นะคะ หลังดูดไขมันแล้วมีอาการคันบริเวณแผลนะคะ หรือว่าบริเวณดูดไขมันเนี่ยจะทำอย่างไรดี อาการคันหรือรู้สึกยุบยิบยุบยิบนะคะ บริเวณแผลหรือบริเวณที่ดูดไขมันเนี่ยเกิดขึ้นได้นะคะ เป็นปกตินะ เป็นลักษณะอาการของการ healing process นะคะ การหายของแผลหลังจากดูดไขมัน บางคนอาจจะคันแค่ตรงที่คุณหมอแบบเปิดแผลไว้ตรงที่เป็นสะเก็ดนะคะ หรือบางคนอาจจะรู้สึกคันทั่วๆบริเวณที่ดูดไขมันก็เป็นได้ มักจะเกาแล้วไม่หาย อันนี้เป็นปกติเลยคนไข้จะบ่นกับหมอว่าเอ้ยคุณหมอช่วงประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์นะคะ หลังจากดูดไขมันไปเริ่มรู้สึกว่ามันคันเยอะๆ เกายังไงก็เกาไม่หายเกาแล้วบางคนเกาจนแบบผิวเป็นขุยลอกออกมา อันเนี้ยหมอไม่แนะนำนะคะ ให้เกาหรือแบบถ้ารู้สึกคันเนี่ยจริงๆแล้วตัวที่ช่วยได้นะคะ ก็คือเป็นการประคบอุ่นนะคะ หรือว่าการทาครีม moisture เนาะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะที่ผิวบางเนี่ยก็จะยิ่งคันหรือรู้สึกยุบยิบได้มากกว่าคนที่ผิวหนาหรือผิวมันนะคะ เพราะฉะนั้นคนไข้ที่ผิวบางแล้วก็แห้งง่ายจำเป็นมากนะคะที่ต้องทามอยเจอไรเซอร์ให้หมอ อีกอันนึงที่ช่วยได้ดีนะคะคือการนวดกระชับ ซึ่งเราก็จะมีเป็น after care ให้คนไข้อยู่แล้ว การนวดด้วยเครื่อง อาร์ เอฟ นะคะ นอกจากจะช่วยเรื่องการกระชับแล้วเนี่ยจะช่วยเรื่องของ healing process ตรงนี้นะคะ คือการสมานแผลตรงนี้ก็จะหายเร็วขึ้น feeling คันหรือว่ายุบยิบนะคะ ก็จะดีขึ้นตามไปด้วย ถ้าสมมุติว่าคันเยอะมากนะคะ ก็เราก็จะมานวดกัน แล้วก็ให้คนไข้ช่วยประคบอุ่นอยู่ที่บ้านนะคะ ทามอยเจอร์ช่วยลดอาการคันบริเวณผิวด้านบนได้ค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันโอ้โหรู้สึกคันไม่ไหวจริงๆนะหมอก็จะมีตัวยาที่จะรับประทานเพื่อจะลดอาการคันให้นะคะ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับเคสตามกรณีไป แล้วก็ขึ้นอยู่กับการดูแล after care ของคุณหมอนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เรื่องคันเป็นเรื่องปกติแล้วก็หายได้แน่นอนค่ะ